หลังจากที่มีการโจมตีหนึ่งพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมาพระเอกก็พอจะสามารถรับรู้ได้ว่าก็คงจะต้องเป็นผีเสื้อแดงเป็นแน่จึงทำให้ตัวเธอที่ได้ปรากฏตัวมาแล้วก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันที่พระเอกสามารถรับรู้ถึงตัวตนของเธอแบบนี้ก็เลยได้กล่าวถามพระเอกไปว่าตัวเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่สามารถรับรู้ตัวตนของข้าได้ยังไงกันก่อนที่เธอนั้นจะได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้พระเอกไปนะครับซึ่งในด้านความแข็งแกร่งของเธอที่เหนือกว่าพระเอกเล็กน้อยนะฮะถึงแม้พระเอกจะอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณแต่ก็อยู่เพียงแค่ระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นต้นเท่านั้นจึงทำให้ในตอนนี้ตัวเธอก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบอาณาเขตนะครับเป็นอาณาเขตแห่งอารมณ์ทำการโจมตีควบคุมจิตใจพระเอกเอาไว้จึงทำให้ในตอนนี้พระเอกก็ได้ตกอยู่ในห้วงอารมณ์แห่งความโกรธทุกอารมณ์ที่คอยดูดซับเข้ามาในร่างกายของพระเอกนะครับจึงทำให้ตัวเขาก็โดนว่าถูกแช่แข็งเอาไว้ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ติดอยู่ในอารมณ์ทั้งหมดนั้นนะครับก่อนที่ผีเสื้อแดงจะทำการเข้าโจมตีเพื่อปิดฉากฆ่าพระเอกไปแต่ว่าพระเอกก็สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ใช่ความจริงเลยแม้แต่น้อยเป็นเพียงแค่อาณาเขตแห่งอารมณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาถ้าเกิดว่าตัวเขายังติดอยู่ในอารมณ์แบบนี้เกรงว่าก็อาจจะไม่สามารถออกไปได้อีกต่อไปพระเอกก็เลยได้ว่าได้ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งสามารถทำลายอารมณ์ทั้งหมดได้ก่อนที่จะได้พูดบอกกับเธอไปถ้าเกิดว่าเจ้านาสามารถเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณในตลอดระยะเวลา100 ปีที่ผ่านมานี้แล้วครอบครัวของเจ้าล่ะพ่อแม่ของเจ้าล่ะเจ้าเอาเขาไปทิ้งไว้ที่ไหนเจ้าทอดทิ้งพวกเขาอย่างนั้นหรอซึ่งพระเอกก็พอจะสามารถรับรู้ถึงจุดอ่อนในจุดนี้ของเธอถ้าเกิดว่าในด้านอารมณ์ก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีความรักที่เข้ามาแฝงอยู่เป็นได้นะครับจึงทำให้ตัวเธอก็แบบติดกับดักลงก้นพระเอกจริงๆนะครับหลังจากที่ได้ยินคำพูดของพระเอกแล้วก็กระทบกระเทือนไปถึงที่จิตใจของเธอนะครับจึงทำให้ขอบเขตของเธอก็ได้ถูกทำลายไปก่อนที่พระเอกจะได้ใช้โอกาสนี้ในการใช้การโจมตีนะครับเนื่องด้วยที่สถานที่นี้เป็นสถานที่โบราณเก่านะครับมันก็เลยจะมีการโจมตีร่องรอยการโจมตีได้ปรากฏอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ก่อนที่พระเอกจะใช้การโจมตีที่คล้ายๆกันนะครับทำการเข้าโจมตีฝ่ามือขนาดใหญ่ทำการเข้าโจมตีเพื่อประทับรอยเธอไปนะครับซึ่งตัวเธอถึงแม้ว่าจะไม่สามารถนะครับรับรู้ได้ว่าการโจมตีนี้แข็งแกร่งขนาดไหนแต่ถ้าว่าก็รู้ได้เลยนะฮะว่าแรงกดดันที่ปลดปล่อยออกมามันแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวเธอก็ต้องงัดรูปแบบพลังของเธอเป็นรูปแบบพลังน้ำแข็งป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้แต่ว่าการโจมตีนั้นมันก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่เธอคิดนะครับตัวเธอนั้นสามารถป้องกันได้แต่มันก็เป็นเพียงแค่กลอุบายของพระเอกเท่านั้นที่ได้ใช้โอกาสที่เธอนั้นเผลอทำการเปิดประตูมิติรีบหนีออกไปจากที่นี่ไปนะครับจึงทำให้ตัวเธอในตอนนี้ก็รู้สึกงงไปมากกว่าเดิมว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหนกันแน่แต่ถ้าเกิดว่า เห็นอุปกรณ์ต่างๆ บนตัวพระเอกแล้ว ที่ใช้ในการต่อสู้กับเธอ ก็เกรงว่าก็คงจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะตามตัวพระเอกไปได้อยู่ดี และก็ได้ปล่อยให้พระเอกมีชีวิตรอดต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านของพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่ดินแดนแห่งหนึ่งนะครับ เป็นคล้ายๆกับดินแดนภูเขาไฟนะครับ บริเวณรอบๆปกคลุมไปด้วยความร้อน แต่มันก็ยังอยู่ในอาณาเขตของดินแดนเทพเจ้าอยู่ดีนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้มุ่งเดินทางสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆ จนพระเอกก็ได้มาเจอกับนายน้อยอยู่สองคนนะครับ ซึ่งพวกเขาจะเป็นคนที่มาจากนิกายปีศาจในตอนนี้พอสามารถรับรู้ได้ว่าสถานที่แห่งนี้หรือว่าหุบเขาแห่งนี้ เป็นคฤหาสน์โบราณเก่า มันจะมีพวกสัตว์อสูรนะครับ หรือว่าร่องรอยของสัตว์วิญญาณสัตว์อสูรเทพ ที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสามารถนำวิญญาณของสัตว์อสูรเทพ หรือว่าสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ไปได้ มันก็จะช่วยในความแข็งแกร่งของพวกเขาได้เหมือนกันนะครับ พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปในตัวถ้ำแห่งนี้ เพื่อสำรวจยังสถานที่ต่างๆ จนได้มาเจอกับสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าจะมีรูปปั้นสัตว์อสูรที่พวกเขานั้นตามหานะครับ ในตอนนี้เองก็เลยต้องรีบนำเอาน้ำเต้าสมบัติของพวกเขามา ดูดซับเอาสัตว์อสูรนั้นเอาไว้นะครับ จะเป็นวิญญาณของสัตว์อสูรที่ยังหลงเหลือเอาไว้นั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเองพวกเขาก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จนะครับ ก่อนที่จะมุ่งเดินทางไปสำรวจยังสถานที่ต่างๆ ต่อไป แต่ทว่าในตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้มาเจอกับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็ซ่อนอยู่ยังสถานที่นี้เหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับพลังงานสีทอง ที่ได้กองอยู่ยังสถานที่แห่งนี้จึงทำให้พวกเขาที่ได้เข้าไปใกล้ ก็ต้องรีบเผ่นหนีออกไปนะครับ เพราะดูเหมือนว่ามันจะมีพลังงานสีทองทำการพุ่งเข้าโจมตีพวกเขานะครับ ซึ่งพระเอกที่ได้ตามมาเห็นตัวเขาก็รู้เลยนะครับว่าสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น พลังงานสีทองมันเป็นอาหารของสัตว์อสูรเทพ หรือว่าสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นอันตรายกับผู้ฝึกตนอมตะหรือว่ามนุษย์นั่นเองนะครับจึงทำให้ตัวพวกมันเองก็เลยทำการพุ่งเข้าโจมตีเหล่าผู้ฝึกตนทั้งสอง ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนเลยครับสำหรับ EP นี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับคือสั้นจริงๆฮะตอนนี้ก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากนะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย